ปาดโถ ฟิตแท้โอ้มีแต่คนฟิต ได้ยังนี่ส่วนนี้ได้ยังเนี่ย ได้ยัง <laughs> มาบรูแม่ เอาสู่เขาได้สู่เขา ครับ แล้วมาดู ไปไปโอริโอนะครับ
มาแม่พี่
คนคนคนอื่นเขาออกกำลังกาย
อืมมาแม่
ไป
กินหมูกระทะ
พออิ่มแล้วล่ะ
บอยกินหยังไม่กินหมูกระทะ
เอาเอาเลยเอาเลย
จะไปออกกำลังกายหยัง
เขาฟิตกันบอ
มัน มันบ่ใช่การออกกำลังกาย
บอ โควิดมานี่ต้องออกกำลังกาย
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ใช่
โอ้
เขาบอกว่าเขาคนจะสวย
เนี่ยดู
ถึงสิอ้วนแต่หนาสวยเขาเอิญคนสวย
เอาพี่แน่เดี๋ยวว่าจังไดบัดนี้
ไง
ครับ
นั่งเป็นหมู่เขาบอก <laughs> ตาม
ตามไปได้เลยครับ อืมไปชวน
เห็นไหม
ไปไม่ไม่ไม่มันมันมันต้องไปออกกำลังกายบ้าง
ปากท้องสำคัญที่สุดครับ
เดี๋ยวคุณไม่แข็งแรงไง
นี่
หน้าหนาวปีนี้เธอบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผ อากาศหนาวบ่ได้เฮ็ดให้คน
ป้าตัว
ตา ยแต่อาการใจของเฮาน่าเป็น
มันจีซอยยังได้บ่เนี่ย
เอาปลาหมึกนะปลาหมึก
ห่วง กองไฟที่เคยผิงเขาที่ท้าใครที่เธอ
กินน้ำเนี่ยยังคงเก็ตอ่ะ
โอ้ย
เคยควง
มาเลย
เอาเอา
ผ้าห่มผืนเก่า
เอาไป
ที่เธอ
แซ่บปะ
โอ
นั้น
เอาไหม้เอาเลยมาเลยมาเลย
ผู้ใดป้อนผู้ใดป้อนผู้ใดป้อน โอ้ยเอาเอา เอา เอา
หอนแค่วะ
เอา
หอนแค่แค่วะ ออกให้ยังออกกำลังกาย
แซ่บบ่แซ่บบ่
ออกให้ยังออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นยังไง
แซ่บบ่
ฮอน
ไป
ครับ
รู้จักหน้ากากแนทแมนไหม
เฮ้ยหน้ากากอ่ะดังๆอ่ะใช่ไหม
อ่าทำให้ดูหน่อยใช่
นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู
ปึ๊บ โอ้โห หน้ากากแนทแมนครับ
ก็คือหน้ากากไอแมน ที่ของโลกอยู่สถานนี้เชื่อ โอ้ก็เพชรประเด็
<laughs> โอเค เอาแหมม
คะ
หน้ากากแนทแมนหน่อยเด้อ
อืมได้เลยใช่ไหม
ปึ๊บ
โอ้ยข้าคือแนทแมนหมูตอน
<laughs>
เดี๋ยวมันออก
แก๊ปรู้จักหน้ากากแนทแมนไหม
รู้จักครับผม
จัดไป แปลงร่าง <laughs> ทุลักทุเลนะวะ
แค่สั่น
โอเค
มือผมสั้นครับ
ยังอ่ะ
พร้อมปราบไวรัสครับ
คือเห็น
ไปไปลุยกันเลย อ๋อคนนี้ก็ยังกินอยู่เนี่ย
ป๊อก เฮ้ ก๊อบแก๊บเฮ้ เอาเห็นไหม เอาเห็นไหมนะ
หายแล้ว
แล้วว่ะบ่คือว่ะ
ไม่หนังวะ
หาย ไป
เออ
จะกลับแล้วบ่
กลับแล้วกลับแล้ว
กลับกับใคร
ออฟเต็ดออฟเต็ด
จับมือหน่อย
ทำไม
ผมจะไปอัดเพลง
สู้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 
กลับก่อนผมใช่ไหมเดี๋ยวไปรออยู่บ้านด้วย
ใคร
เดี๋ยวผมกลับกับน้องก็ได้กลับกับเต๊ะจับมือหน่อย
อะไร
จับมือหน่อยเร็ว
เป็นอะไรเนี่ย
ขอกำลังใจในการอัดเพลงหน่อย
อัดเพลงอะไร
กิ่งไม้ครู ผมให้คุณเป็นนางเอกนะ
โอ้
คุณเป็นนางเอก
ถามผมหรือเปล่าผมจะเล่นหรือเปล่า
คุณคุณเป็นนางเอกผมคะแนนเป็นนางเอกเต๊ะ
ถามผมหรือเปล่าผมจะเล่นไหม
ผมจ้าจับมือหน่อยผมขอกำลังใจหน่อยมั้ย
อ่าได้ได้ได้
จับนานๆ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 
พี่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 จับมือหน่อยส่งกำลังใจ
ผมขอจับมือคุณ นี่นะเอ้ย ไป เอาไปไปจับมือหน่อยมาขอขอขอกำลังใจก่อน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 อัดเพลง
อ่ะสู้ๆครับสู้ๆครับสู้ๆครับ
จับให้มันเต็มเต็มมือหน่อยสิ
โอ้ย สู้ๆครับสู้ๆสู้ๆสู้ๆครับ
เจอกันอยู่บ้านนะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
สู้ๆครับ อะไร
เจอกันอยู่บ้านนะ
โอ้ย นะครับเท่าไหร่ครับ
สองร้อยเก้าห้าครับ
สองร้อยเก้าสิบห้าอ่ะ
สองร้อยก็นะ ไม่เป็นไร
เอาเดี๋ยวเอง โอ้เสียหนุกอ่ะ
ไม่ยากไอ้เรื่องเอง ต้องท่อนนะแม่เด้อ
มันพ่อไปเลยนะ
มันบ่พอมันบ่พอ
เฮ้ย มันพ่อ
ตอนนี้ก่อน
สองร้อยเก้าสิบห้าใจยี่สิบบาทจะพอหรือ
เอา เอา
แม่งงนะเนี่ย
ผมมันเป็นร้อยแม่โทษที่ได้ยินว่าเกาที่มหาบาทว่าสั่น
ก็ที่มาบาซ่าบักกับพ่อคือเขา
มันเป็นเกาที่มหาบาท นี่ครับแม่
ครับ
บังทอนได้บอกไปบังทอนต้องแค่
พอไหม
ห้าบาทบังทอน
เอาแม่ทอนให้สิบบาทลดให้ห้าบาทแล้วกัน
เอา จำขี้เดียวกำตด